สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ทานข้าวกันแล้ว สองแม่ลูกชวนทานข้าวกันทั้งคืนทั้งวันจ้า ตำหลวงพระบางจ้า อันนี้มีดอกแคนะคะ ดอกแคหน้าบ้านแล้วก็มะระขี้นกหลังบ้านนะคะ ชะอมหน้าบ้านจ้า ลูกชายมีความ คือเป็นหวัดทั้งแม่ทั้งลูกอะค่ะ เป็นหวัดทั้งแม่ทั้งลูกเลย ก็เลยอยากส้มตำอะค่ะ ลูกชายก็อยาก อีฉันก็อยาก ก็เลยตำหลวงพระบางกินจ้า
พระบางคืออะไร
หลวงพระบางก็คือเนี่ยตำแบบนี้
พระบาง พระบาง
เอาเส้นไหม เอาเส้นไหม
เอา ไม่เอา แต่หนูว่าตักเอง
<coughs> มาจ้าทุกคนทานด้วยกันค่ะ สุดยอดเลย ตำหลวงพระบางรสชาติวันนี้สุดยอดเลยค่ะ ตำหลวงพระบางวันนี้รสชาติสุดยอดมากทุกคน
มาม่า อาผอไปไหนกัน
ไปที่อาอ้วนกับน้องไปนี่จ้ะ
ไปหาอาเจอ้วนอาเจนอนเหรอ
ดอกแค ขม อร่อย
มาม่า เมื่อกี้นวชิมเปลือกสีขาวๆ นิดนึงดอกแค กินนิดนึงก็ขม เอ้ย ขมถูกแล้ว เผ็ดไหม
วันนี้ตำหลวงพระบางอร่อยมาก
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดหน่อย แก้วนมหนูไม่เอามา ไปเอาแก้วนมมา แก้วน้ำนมอ่ะ ตำหลวงพระบางอร่อยมาก แก้วนมไปเอามา อีกแก้วน่ะ อร่อยมาก วันนี้ตำหลวงพระบางอร่อยมาก มันไม่ค่อยหรอก มันมีน้ำเปล่า
ไม่ไหวอ่ะ
เผ็ดเหรอ
คือขม
ไม่ขม
ขอจิ้มหน่อย
อร่อยไหม กินนะ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวก็ไม่กินไม่กิน ปากหนูเป็นแผลไงเป็นหวัดอ่ะ หนูไม่กินเผ็ดนานแล้วอ่ะ
น้ำหน่อย
หนูไม่กินเผ็ดนานแล้วไง ถ้าหนูกินเผ็ดอร่อยหนูกินได้หนูไม่กินเผ็ดนาน ลูกชายเผ็ด <laughs> เอาน้ำส้มตำให้แกกินแกเผ็ด แซ่บมาก
แสบคออ่ะ
เราเป็นหวัดนะเราไม่กินเผ็ดนานแล้วนะลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย <laughs> เผ็ดแกเผ็ด